สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ จะมา random นะคะ ให้กับทุกคนฟังนะคะนึกหัวข้อได้นะ เป็นหัวข้อที่ฟังแล้วทุกคนต้องยิ้มแน่เลยค่ะ เป็นหัวข้อที่ เกี่ยวกับทั้งคุณและเขาเนาะสิ่งที่เขาต้องการจากคุณมากที่สุดตอนนี้ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณมากที่สุดตอนนี้นะคะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีเลยนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าท่านใหม่นะคะ ที่ให้ความสนใจ หยุดดูหยุดฟัง แล้วก็มีคอมเมนต์อย่างน่ารักอย่างสร้างสรรค์ แม่หมอเห็นแล้วแม่หมอก็ชื่นใจนะคะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณมากที่สุดนะคะ มีอะไรบ้างเรามารับฟังกันเลยค่ะนะคะ บอกก่อนนะคะ ทุกคนต้องยิ้มก่อนนะ รับพลังงานดีๆนะ เพราะอันนี้เป็นคลิปวิดีโอในการ random นะคะ ดูได้บอกแล้วนะคะ เน้นย้ำนะ การ random เนี่ยมันเป็นการ random ไปเรื่อยๆนะคะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ นะคะ มันเป็นการเล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณจ้าในการรับชมรับฟังค่ะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณมากที่สุด นะคะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณมากที่สุดนะคะมาดูกันว่าเป็นอย่างไร ว้าว โอ้โห ทำงานได้น้อยลงมั่งก็ได้ไหมตอนนี้นะคะทั้งคุณและเขาเนี่ย เห็นไหมคะ จะมองหาแต่อนาคต จะมองหาแต่งาน จะมองหาแต่เงิน จนหลงลืมเวลากันใช่ไหม นี่ไง คนคนนี้ไง คนคนนี้เขาทำงานเยอะมากๆเลยนะ แต่เขาก็มีหัวใจที่จะรัก แล้วก็มีหัวใจที่จะเหมือนแบบเข้าหาหรือคอนแทคคุณนะ เหมือนตัวเขาเองในตัวเขาเองอ่ะเขาก็ยังมีความต้องการใช่ไหม มีความต้องการที่อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะเจรจากับคุณนะให้คุณได้เข้าใจในความรู้สึกของเขาที่แท้จริงจริงๆนะ เห็นต้นไม้ไหม เห็นใบหญ้าไหม อันนี้เป็นไพ่ธาตุนะคะ คือธาตุไฟ จะใจร้อน คนคนนี้เขาจะใจร้อนนะจริงๆอ่ะ เขาจะไม่ค่อยยอมฟังใครหรอก เขาจะมี อีโก้ มีความการทำงาน มีคนเยอะๆ มีสังคมเยอะๆของเขา เขาเลยรู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะไม่ได้อยากที่จะ คอนแทคกับใครมาก หรือ ไม่ได้อยากที่จะเจอกับใครมากค่ะ อยากที่จะเจอกับคุณหรือเจอกับคุณแค่นั้นก็พอ ส่วนอะไรที่มันจะเกิดขึ้นกับเขาหรืออะไรที่จะเป็นกับเขาเนี่ยเขาเหมือนกับรู้สึกว่าเขาจะสั่นได้ แต่ตอนนี้หัวใจของเขาอะมันเหมือนมีความเหงาๆหน่อยหรืออยากจะให้ใครสักคนหรือใครบางคน ที่เข้าใจเขาอะ คุยกับเขาให้เข้าใจคุยกับเขาให้เข้าใจคุยกับเขาให้รู้เรื่อง เพราะเหมือนตัวเขาเองอะ ก็มีความต้องการนะคะ ก็มีความต้องการหรือ มีความโหยหาทางด้านความรู้สึกของตัวเองเหมือนเช่นกัน เพราะตัวเขาเองอ่ะบอกได้เลยว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนขี้เหงา แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ แล้วก็มีอะไรล่ะ มีมุก มีโมเมนต์ที่มันเป็นเหมือนแบบตัวเขาเองก็เหมือนตัวเขาก็เหงาอะเนาะ จริงๆเขาเป็นคนทำงานเยอะก็จริงนะ เป็นคนทำงานเยอะก็จริง แต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครหรอก เวลาเรื่องงานปั้งเขาจะทำไปเลย แต่ถ้าเรื่องส่วนตัวเขาจะไม่ค่อยคุยกับใคร เขาจะคุยหรือดีลคุณแค่คนเดียวแค่นั้นแหละค่ะ หรือเขาจะกล้าหรือจะพูดบอกความในใจกับคุณเพียงแค่คนเดียว เขาจะไม่ค่อยพูดกับใครให้ใครได้รับรู้ ให้ใครได้รับรู้หรือให้ใครได้รับทราบถึงข้างในเขา เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากปิด เขาไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายกับชีวิตเขามาก เพราะชีวิตเขามันเหมือนแบบ มันไม่ได้ต้องการคนเยอะอะค่ะ ไม่ต้องการคนเยอะ ไม่ต้องการคนที่จะเข้ามาในชีวิตเขาให้มันวุ่นวายมาก ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอเขาไม่ได้ต้องการคนที่จะเข้ามาในวุ่นวายชีวิตเขามาก เขาก็เลยรู้สึกว่าการที่เขาจะคบใครหรือการที่เขาจะคอนแทคใครสักคนเนี่ย มันต้องเหมือนเป็นความลับ จริงๆอ่ะความสัมพันธ์คุณกับเขาอ่ะมันยังเป็นความสัมพันธ์ในใจ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนแบบ ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมาก แต่การเป็นการพูดคุยก่อน การจับจ้องหัวใจหรือเป็นการพูดคุยไว้ก่อนนะคะ เป็นการพูดคุย เป็นการเจรจานะคะ เป็นการที่มันเป็นเหมือนแบบคุณและเขาตรงกัน ไอ้สิ่งที่มันเหมือนกันคืออะไรรู้ไหม สิ่งที่มันเหมือนกันมากที่สุดก็คือการทำงาน8ไม้เท้าเห็นไหมคะ 8ไม้เท้าเนี่ยคือคนที่ทำงานเยอะมาก หัวเป็นมันนกเลยนะ คำโบราณเขาบอกนะ ทำงานไม่ได้มองใคร ไม่ได้อะไรใครอะ เขาจะไปทำอะไรกันไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ทั้งคุณกับเขาจะมีข้ออ้างเวลาเจอกันตลอด ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอตอนนี้มันไม่เป็นไรค่ะ อยู่ๆไปมันสะสมกันมากขึ้นนะ ในกรณีคนที่คบหาสมาคมการเป็นแฟนกันเป็นคนที่รู้จักกันเป็นกิ๊กเป็นกักกันเนี่ย จะเป็นในรูปแบบแบบนี้ มีใครคนใดคนหนึ่งเหงา หรือต้องการให้คุณได้เบาลงบ้างเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคุณก็ต้องการให้เขาเบาเรื่องงานแต่คุณไม่พูด คือมันเหมือนแบบเราเคยพูดไปแล้วใช่ไหม พอเราพูดไปแล้วมันไม่ได้ตามโจทย์ที่เราต้องการ เราก็รู้สึกเบื่อแล้วเราก็รู้สึกเฟลแล้วนอยกับสิ่งที่เราเป็น พอเรารู้สึกเป็นแบบนั้น เราก็รู้สึกว่า เออ เราไม่พูด เราไม่ทำดีกว่าเนาะ เราทำในสิ่งที่เราเป็นดีกว่า พอเราทำในสิ่งที่เราเป็นอะ ไอ้สิ่งที่คุณคิดหรือไอ้สิ่งที่คุณทำอะ มันก็ตอบโจทย์นะ พูดถึงว่ามันก็ตอบโจทย์กับทั้งคุณและก็เขาเหมือนกันเช่นกัน มันจะมี passion หนึ่งหรือมันจะมีเป้าหมายหนึ่งระหว่างตัวคุณกับตัวเขาอะผสมผสานทางด้านความรู้สึกเข้าหากันเนี่ยเห็นปะงานเงินรัก คือตำแหน่งหน้าที่นะมันดีมากเลยแต่ถูกความรักไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่หรอกคุณสองคนก็มัวจะทำงานระวังจะขึ้นคานนะ มีใครบางคนในหลายๆคู่ใน random จากไพ่ใบนี้ก็คือผิดใจกัน หรือเหงาหรือต้องการ สิ่งที่เขาต้องการอยากจะบอกคุณคือเหมือนแบบคุณทำงานน้อยลงหน่อยได้ไหม สนใจเขาบ้างได้ไหมนะเวลานี้ เขาต้องการความรักนะ เขาต้องการความรักนะ คุณจะให้เขาปรับอะไรเขาก็ปรับให้คุณนะแต่คุณวางงานคุณหน่อยได้ไหม ส่วนตัวคุณก็เช่นกันอ่ะ คุณก็วางงานเมื่อเหมือนมีทิฐิเข้าหากันอ่ะ คนนี้ต้องชนะ คนนู้นต้องชนะ คนนู้นต้องดีกว่า คนนี้ต้องดีกว่า มันเหมือนมันไม่ยอมกันอ่ะ คนฉลาดเหมือนกัน คนที่มี infinity เหมือนกัน หรือคนที่แข็งแกร่งเหมือนกัน จะไม่ค่อยยอมกันค่ะ ระหว่างคุณกับเขาแน่นอนค่ะ การที่ถูกฝึกมาเป็นผู้นำหรือการที่ต้องนำคนอื่นหรือมันย่อท้อไม่ได้อะคุณ มันก็เลยต้องเป็นแบบนี้เนาะ ฉะนั้นในบทบาทหรือใน part หนึ่งตัวเขาเองอะก็เข้าใจนะในมุมที่คุณเป็น แต่เขาก็อยากจะให้คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้าง ไม่ใช่จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เหงาเหมือนกันนะ ไม่ใช่เขาไม่เหงานะ เขาเหงานะที่มันเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลย มันเหงาเหมือนกัน แล้วเนี่ยเขาก็อยากจะแบบเอ้ยวันหยุดนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นี้อยากจะชวนคุณไป กินข้าวดูหนังฟังเพลงก็ได้แต่จินตนาการไว้ก่อน ไม่รู้คุณจะมีว่างงานหรือเปล่าเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการอยากบอกเขาเหงา เขาต้องการเจอคุณ เขาต้องการพบคุณนะคะ แล้วเขาต้องการให้คุณสนใจเขาบ้างอย่ามัวจะสนใจแต่งานเนาะเพราะเขาก็รู้ว่างานมันสำคัญกับคุณ ก่อนหน้านั้นนะที่คุณอธิบายหรือที่คุณพูดไปให้เขาได้รับฟังอ่ะทำไมเขาถึงฟังคุณได้ล่ะทำไมตอนนี้คุณไม่ทำตามกติกาหรือสิ่งที่เขาขอบ้าง เขาก็ไม่ได้ขออะไรคุณเยอะมากมายนี่ทำไมคุณถึงไม่เข้าใจเขาเลยอะไรแบบเนี้ยเขามีความฝันเขามีอะไรเยอะแยะมากมายที่อยากจะบอกหรืออยากจะให้คุณ บางทีคุณก็แบบทำบึ้งตึงกับเขาอะเขามองว่าช่วงนี้นะเขาต้องการให้คุณน่ารักสดใสเหมือนเดิมนะ เหมือนคุณเนี่ยเครียดงานเกินไปไหมอะเหมือนไปลงกับเขาอะ บางทีคำพูดน่ะเขาก็ไม่ได้รู้อะไรกับคุณหรอก <laughs> คุณก็เหมือนแบบ พูดอะไรนะพูด คือเขาน่ะไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรปัญหาอะไรของคุณหรอกบางคุณน่ะคุณน่ะหงุดหงิดจากที่ทำงานมาใช่ไหมคุณก็มาลงกับเขาฉะนั้นแน่นอนค่ะคุณอย่าเอานิสัยแบบนี้ไปให้กับเขาได้ไหมเขาไม่เล่าเรื่องอะไรเลยเขาไม่รู้เรื่องอะไรกับคุณเลย เขามีแต่แบบ อยากจะให้คุณน่ะสนใจเขาอยากจะให้คุณน่ะ ไม่ต้องเครียดไปกับเขาอยากให้คุณน่ะ หันมามองเขาบ้างอะไรแบบเนี้ยแต่คุณก็มีแต่คุณน่ะเหมือนแบบ ไม่ได้สนใจเขา นะไม่ได้สนใจเขาไม่ได้เห็นความสำคัญกับเขาฉะนั้นแน่นอนค่ะเขาก็เลยรู้สึกเบื่อรู้สึกว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เขาก็มี question mark บ้างบางมุมแต่เขาก็ไม่ไอ้นี่คุณหรอกแต่เขาก็มีตำหนิว่าเฮ้ยควรที่จะดูแลคนรักไหมหรือควรที่จะสนใจไหมไม่ใช่จะสังสรรค์ไม่ใช่จะเฮฮาปาร์ตี้เห็นไหมเป็นไพ่ที่มันกลับกันระหว่างคุณกับเขาเลยตัวเขาว่าก่อนหน้านั้นนะมันเป็นแบบนี้มาแล้วแล้วคุณก็ขอร้องเขาไว้เขาก็เลยปรับให้กับคุณแต่ตอนเนี้ยเขาอยากให้คุณน่ะสนใจเขาบ้างเขาน่ะมีความรักดีๆมามอบให้คุณนะเขาต้องการนะธาตุน้ำเขาก็พยายามเป็นน้ำที่เย็นลงเลยนะเขาแบบ ไม่ได้อยากที่จะทะเลาะกับคุณหรือมีปัญหากับคุณ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาทะเลาะกับคุณเขาก็ไม่ชนะคุณอยู่แล้ว ถ้ายิ่งเป็นสามีภรรยาคุณเนี่ยเขาไม่มีทางชนะคุณไง เพราะคุณเนี่ย สุดยอดอะไรแบบนี้เขาก็มอง แต่เขาก็รู้ เขาก็เข้าใจ ใน part ที่คุณเป็น เขาเข้าใจว่าตัวคุณอะจริงๆแล้วว่าคุณก็แบบ คือตัวคุณอะรับปัญหาไว้เยอะมากๆ รับปัญหาไว้เยอะ ครอบครัวคุณ การงาน การเงินของคุณน่ะ มันต้องหมุนใช่ไหม มันต้องเป็นคนที่ต้องดูแลกิจการ หรือต้องเป็นคนเก่ง ในภาพลักษณ์ในครอบครัว ฉะนั้นคุณจะมาเหยาะแหยะทำตัวเป็นเหมือนแบบเป็นเด็กหรือเป็นเบบีไม่ได้ เขาเป็นห่วงคุณมากนะ แล้วสิ่งที่เขาต้องการอีกก็คือคุณดูแลสุขภาพบ้างได้ไหม เนี่ย random เนี่ยมันเป็น random เปิดใจเลยนะ ที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะพูดให้คุณฟังเนี่ย งานก็เยอะ เนี่ย อะไรที่นัดกันไว้ก็ไม่เป็นนัด แล้วก็ดูแลสุขภาพหน่อยได้ไหม สิ่งที่เขาต้องการคือสนใจเขาหน่อยเนาะ ตอนนี้เขาก็เหมือนแบบไม่ใช่ว่าการรวบรวมความกล้าหรอกนะ เขาเหมือนตัวเขาเองอะก็พยายามอะค่ะที่จะเข้าใจ ในมุมมองหรือใน part ที่คุณเป็น ในมุมมองหรือใน part ที่คุณเป็น เขาพยายามเข้าใจ เขาพยายามที่จะเข้าถึง เขาพยายามที่จะเข้าถึงในตัวคุณ หรือเขาพยายามที่จะแบบสนใจในคำพูดของคุณมากๆ เพราะว่าเขารู้ว่าตัวคุณอะทั้งสุขภาพไม่ดี ทั้งคิดเยอะ ขี้น้อยใจ ทำงานเยอะ คือเขาพูดอะอะไรไม่ได้กับคุณเลยอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ เขาพูดอะไรกับอะไรไม่ได้กับคุณเลย คุณสนใจเขานิดนึงเนาะ แล้วก็ในมุมกลับกัน คุณก็กลับกลายว่าเขาอะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจคุณเช่นกัน ฉะนั้น ต้องเปิดใจคุยกัน หรือคอนแทคเข้าหากันเยอะๆ โดยเฉพาะตัวคุณที่มุมมองของเขานะ ต้องคุยกันหรือต้องเคลียร์กัน จริงๆคุณกับเขารักกันมากนะ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันมากละค่ะ แล้วงานของเขาก็เยอะเช่นกัน แต่คุณรู้ไหมในภายใต้ความนิ่งของเขา เขามีความกังวล เขามีความกังวล เขามีความสับสนในใจมาก เขามีสิ่งที่เขาอยากจะพรั่งพรูหรือพรรณนาออกมาให้คุณได้รับรู้ แต่เขาก็กลัวจะทำลายความรู้สึกของคุณ เขาสนใจและเขาก็เป็นห่วงความรู้สึกของคุณมากๆนะคะ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป เขาเจอคนดีๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับใคร เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่กับใครอ่ะมันเป็นอะไรที่เหนื่อย แล้วมันเป็นอะไรที่เบื่อหน่ายมากๆกับตัวเขา เขาไม่ได้ต้องการความรักเยอะเลยนะคะ เขาต้องการความรักที่มันแบบ เอ้ย โอ้ ความรักที่มันเป็นจับต้องได้ หรือความรักที่มัน สามารถที่จะก้าวไปด้วยกันได้ เป็นความรักที่ คนสองคนนะคะ สามารถที่จะ จอยหรือพูดในสิ่งที่ต้องการของกันและกันได้ อันนี้เขาจะโอเคมากๆใน part นี้ เขาจะรู้สึกว่าโอ้ มันจะรู้สึกดีมากๆกว่า ที่เขาจะต้องมานั่งเครียดหรือวิตกกังวลกับบางเรื่องหรือบางมุมที่เขาจะต้องเป็น มุมบางมุมหรือสิ่งบางสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันสะท้อนกลับมาเขากลับรู้สึกว่าตัวเขาอะมันก็ไม่ได้มีความสุขเลยนะกับสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่จอยอยู่ เขากลับกลายเป็นคนที่สับสนกังวลใจหรือ ไม่สบายใจ มีมุมมองบางมุมมองนะคะ ที่เขารู้สึกว่าตัวเขาก็จะต้องปรับหลายๆเรื่องเหมือนกันกับเช่นคุณ แล้วตอนนี้เขาก็ได้ปรับแล้ว จริงๆแล้วเขาคนนี้เป็นคนใจดีมากนะ เป็นคนใจบุญสุนทาน ธาตุดินค่ะ ชาวราศีพฤษภกันมังกรนะคะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นค่ะ เขาผ่านด่านผ่านเรื่องราวสตอรี่หลายๆอย่างมา เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาต้องมีความนิ่งมากๆ เพราะก่อนหน้านี้เขาจะเป็นคนโมโห ปากแซบเอาแต่ใจ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะ คิดสะระตะไปเรื่อย คิดเยอะ คิดแยะ คิดในสิ่งที่บางทีหรือบางมุมใน part หนึ่งอะที่เขาไม่ค่อยได้แสดงออกให้ใครได้รับทราบ เพราะเขารู้สึกว่าตัวมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะเขาไม่จำเป็นจะต้องพูดให้ใครได้รับฟัง บุญกุศลเท่านั้นค่ะ จะช่วยนำทาง ความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ จะช่วยนำทางค่ะ ให้เขามีกินมีใช้ มีจนถึงทุกวันนี้ นี่ตัวคือตัวเขานะคะ จักรวาลค่ะทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน คนที่มีบุญสัมพันธ์6เหรียญใช่ไหมได้มาเจอกัน คุณเป็นคนใจดีในสายตาเขา เขาก็รู้ว่าคุณทำงานเยอะทำงานหนัก เขาไม่วุ่นวายกับคุณหรอก เพียงแค่เขาอยากให้คุณดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองสนใจตัวเองบ้าง อย่ามัวแต่งุ่นง่าน อย่ามัวแต่งกหาเงิน ในสิ่งที่บางสิ่งก็ควรที่จะ เบาๆลงอะไรแบบเนี้ย บางคนเนี่ยไม่ต้องใช้ชีวิตเกี่ยวกับเงินทองเยอะ ต้องเป็นฝ่ายที่ดูแลสุขภาพบ้าง ถ้าสุขภาพดีนะคะ เขาว่าถ้าสุขภาพดีชีวิตก็สดใสหรือชีวิตก็ happy แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีใช่ไหม ชีวิตก็ไม่ happy ก็ต้องทำงานเพื่อที่จะมาหาดูแล ยิ่งถ้าเบิกไม่ได้เหมือนข้าราชการอย่างเงี้ยก็แย่นะคะ เขาก็เป็นห่วงตรงด้านนี้ เพราะเขาโตแล้วอ่ะ เขาอยากจะฝากบอกจากไพ่ยิปซีมาว่าดูแลสุขภาพด้วยนะ อย่ามัวแต่ขี้งอนนะ มีอะไรก็หันหน้ามาคุยกัน มีอะไรก็หันหน้ามาคุยกันได้ไหม ช่วงเนี้ยรู้สึกว่าเราอ่ะจะเป็นคนขี้งอนบ่อยเยอะๆมากๆเลย เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย บางครั้งเขาก็ดูแลคุณไม่ทั่วถึงเหมือนกัน มีอะไรให้พูด มีอะไรให้บอกเนาะ บอกกันจะดีที่สุดค่ะ The World เขาก็ยังมองคุณเป็น The World อยู่เสมอ เขาก็มองคุณเป็นคนเก่งแล้วเป็นคนที่สดใสน่ารัก แต่เขาอยากจะให้คุณสดใสมากกว่านี้ คุณเคยเป็นที่หนึ่งของเขา หรือคุณเคยเป็นคนที่สดใสกับเขามากๆ คุณไม่เคยเป็นแบบนี้ พอคุณเป็นแบบนี้เขารู้สึกเป็นห่วง เขารู้สึกว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ หรือเพราะตัวเขาอะทำให้คุณเป็นแบบนี้ ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือรู้สึกกังวลใจ ถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็ต้องขอโทษ เพราะเขาก็รู้สึกว่า ตัวเขาก็ไม่ได้อยากจะให้มันเป็นใน part นี้ หรือ อยากให้มันเป็นแบบนี้ เขาไม่ได้ต้องการค่ะ เขาไม่ต้องการให้คุณไม่สบายใจ เขาต้องการให้ความสบายใจของคุณ คุณคือสิ่งที่เขาเป็นห่วงมากๆในช่วงนี้ค่ะ หลังจากที่คุณเป็นห่วงเขาใช่ไหม เขาอยากจะหยิบยื่นมอบความรักให้กับคุณ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนขี้เหงา คนขี้เหงาเห็นไหมแต่คุณก็คือเหงาคล้ายๆเขา แต่ถ้าคุณเป็นคนน่ารักสดใสใช่ไหมคุณก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสคุณก็จะมีมิตรไมตรีกับคนรอบข้าง ชวนไปไหนก็ไปทำอะไรก็ทำหมดเนี่ยคือตัวคุณ ส่วนตัวเขาอะใน part ที่มันเป็นเขาอะเขารู้สึกว่า คุณยิ้มแย้มได้มากกว่านี้นะแล้วคุณก็โอเคได้มากกว่านี้นะคุณไม่ได้เป็นคนหน้าบูดหน้าบึ้งหรือไม่ได้สดใสแบบนี้นะคุณเป็นคนที่เหมือนเป็นคนร่าเริงหรือเป็นคนที่มี energy ดีมากๆนะในส่วนในสายตาเขาอะ ในสายตาเขานะ คือเขาไม่อยากให้คุณไปเจออะไรที่มันแบบ แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไง เนี่ยนี่คือตัวเขา เขาที่มองมุมมองแล้วเขาคือสิ่งที่เขาต้องการคือยิ้มนะกลับมายิ้มเป็นคนร่าเริงสดใสมีอะไรก็พูดก็บอกกับเขาได้นะ คนคนนี้นะเขาก็ยังรอคุณอยู่เสมอตรงนี้แหละเขาไม่ได้ไปไหนเขาก็พร้อมที่จะจับมือกับคุณไปด้วยกันเหมือนที่คุณน่ะจับมือไปกับเขานี่แหละเขารู้ว่าคุณน่ะจริงๆอะคุณก็จอยกับเขาเนี่ยคุณก็รักเขาแล้วคุณก็เป็นห่วงเขาถ้าเขาจะอยู่แดนไกลได้ไหมได้ในต่างประเทศต่างชาติก็ได้หมดละค่ะนะคะคนคนนี้นะแล้วเนี่ยเขาเหนื่อยงานนะเหนื่อยงานมากๆเขาอยากให้คุณเข้ามา support เขาหรือปลอบใจเขาบ้าง จริงๆคนที่เขาต้องการที่สุดคือตัวคุณอยากให้คุณเข้ามา support หัวใจเขา อยากให้คุณได้เรียนรู้อะไรได้มากกว่านี้บางครั้งที่เขาเลือกที่จะนิ่งเงียบอะที่ไม่พูดอะไรเพราะเขาเหนื่อย เขาไม่อยากที่จะเอาอารมณ์มากระทบกับคุณเพราะเขาเป็นคนพูดตรง แรง นะคะบางสิ่งที่เขาพูดออกไปมันอาจจะกระทบกับใจคุณได้เพราะเขาไม่ได้ อยากจะให้ใจคุณบอบบางแบบนี้เขาอยากให้คุณเป็นคนที่น่ารักสดใสสดใสอย่างที่เขาเคยเจอหรือมุมที่เขาเคยเห็นมาก่อน เขาไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งที่ มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอะเป็นอย่างไรแต่เขารู้ว่าตอนนี้เขารักคุณเขาเป็นห่วงเป็นใยคุณ โดยเฉพาะความคิดและสุขภาพของคุณ คุณเครียดเกินไป นะคะคุณเครียดเกินไปจากคนที่น่ารักกลับกลายเป็นคนไม่น่ารักจากคนที่ไม่ได้พูดคำพูดที่มันแบบ อะไรแบบนี้คุณก็กลับกลายเป็นคนพูดที่มันแบบห้วนๆเนาะแล้วเนี่ยสองดาบเนาะบางครั้งเขาก็ เหมือนแบบตัวเขาเองนะก็ไม่ได้มีความสุขนะกับสิ่งที่เป็นแต่เขาพยายามสะกดใจตัวเองไว้ อะไรที่มันเบาได้อะไรที่มันวางได้เขาก็จะวางเขาจะไม่เร่งรีบนะเขาจะไม่ขอร้องเขาจะไม่เร่งรีบเขาจะไม่ พูดในสิ่งที่คุณทำไม่ได้หรือเล้าหรือคุณเพราะเขาใช้ความเข้าใจในการคบคุณมากกว่า คนแดนไกลคนนี้นะคะจริงๆเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะแล้วก็เป็นคนที่ปากหนัก ถ้าพูดนี่ stun เขาไม่เลือกที่จะพูดมากกว่า เขาเลือกที่จะถนอมน้ำใจคุณเพื่อที่จะให้ความรักครั้งนี้หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันโฟกัสหรือเดินหน้าได้ เขารู้เขาเป็นผู้ใหญ่ค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่เขาก็เลยที่ผ่านมามันก็มีช่วงรอยต่อหรือความเป็นเด็กของเขาแหละเนาะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันต้อง hermit มันต้องเป็นฤาษีหรือมันต้องเป็นผู้นำคุณให้ได้ เขาอยากจะเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณทางด้านเรื่องความรักเลย เขารู้ว่าถ้าอารมณ์เป็นแบบเนี้ยเขาจะต้องเป็นผู้นำเขาจะต้องนิ่งให้ได้ เพราะว่าเขามองเนื้อแท้ เห็นเนื้อแท้ถึงใจคุณ คุณไม่ได้เป็นคนเกรี้ยวกราดหรือคุณไม่ได้เป็นคนที่ไม่ดี คุณเป็นคนใจดีมากๆ แต่คุณอาจจะถูกสังคมหรือสภาวะแวดล้อมของคุณบีบให้คุณเป็นแบบนี้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ สิ่งที่เขาเป็นห่วงเขาก็เป็นห่วงสุขภาพของคุณ สิ่งที่เขาต้องการอยากให้คุณ relax บ้าง บางครั้งอะปัจจุบันนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ในยุคนี้มันก็ต้อง relax เนาะ อย่าไปสนใจ แล้วคุณก็ไม่ได้เป็นแบบทุกอย่างขององค์กรอะ บางครั้งคุณช่วยได้เฉพาะบางเรื่องนะคะ บางครั้งคุณได้ช่วยได้เฉพาะบางเรื่อง บางเรื่องคุณก็ช่วยเขาไม่ได้ บางเรื่องคุณช่วยเขาไม่ได้นะคะ ในองค์กรคุณ บางทีอ่ะมันจะเป็นการหนักเกินไปถ้าคุณแบกปัญหาไว้กับตัวคุณเอง มันต้องคอยเคลียร์ มันต้อง The Fool บ้าง มันต้อง relax บ้างอะไรอย่างเงี้ย เขา relax เสมอค่ะ เขาพร้อมเลยตอนเนี้ย ถ้าคุณต้องการอะไร เขาพร้อมที่จะบึงรถหรือมีพาสปอร์ตจองตั๋วเครื่องบินมาหาคุณได้เลยตอนเนี้ย เพราะเขารู้สึกว่าเขาตอนนี้เขาหลุดจากพันธนาการความทุกข์ความเครียดมาแล้ว เขาต้องการแต่ความสุขค่ะ เขาต้องการแต่สิ่งดีๆ เขาคิดว่าชีวิตคนเรามันอยู่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ปัจจุบันอะถ้าเจอกันแล้วคือบุญสัมพันธ์ บุญที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน แล้วสิ่งที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันนั่นก็คือความรักเนาะ มีความรักเหมือนกันค่ะ มีความ enjoy เหมือนกัน มีสิ่งบางสิ่งที่มันเหมือนกันคล้ายๆกัน นี่คือคุณกับเขามีนิสัยคล้ายๆกัน ความเห็นอกเห็นใจคนคล้ายๆกัน ความมุ่งมั่นและความตั้งใจเหมือนกันนะคะ คุณเป็นผู้ให้เขามองนะ คุณเป็นผู้ให้ให้มาตลอด คุณก็ให้เขามาตลอดล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องความรัก เรื่องอะไรอย่างเงี้ย สัจจะ คุณไม่เจ้าชู้อะ ในสายตาเขาก็คุณก็ไม่ได้เจ้าชู้ คุณไม่ได้อยากที่จะต้องการใคร อันนี้เขาเข้าใจดีมากๆเลย คุณไม่ได้อยากที่จะต้องการใครที่เข้ามาในชีวิต คุณต้องการอยากต้องการเขาเพียงแค่คนเดียว เพราะคุณรู้ว่าเขาน่ะก็เป็นคนที่มั่นคงต่อความรู้สึกหรือความรักเช่นกัน คุณไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครมาเข้ามาในชีวิต เพราะว่าคุณเหนื่อยแล้วก็เบื่อ แล้วก็ไม่อยากที่จะผูกปมทางด้านเรื่องความรักที่มันแย่ๆ เขารู้เนี่ย อันเนี้ย สัจจะ คุณมีสัจจะทางด้านความรู้สึก และคุณมีสัจจะในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนเก่งในสายตาเขา คุณเก่งมากๆ คุณสามารถควบคุม คนในองค์กรคุณได้หรือเจ้านาย ตำแหน่งหน้าที่ของคุณค่อนข้างดีนะเขาก็มองนะ แต่ตอนนี้เขาเป็นห่วงว่าคุณอาจจะทำงานเยอะเกินไปเนาะ เป็นห่วงว่าคุณจะไม่มีความสุขเนาะ อยากให้คุณมีความสุขอย่างที่เขาเป็น อยากให้คุณ enjoy อยากให้คุณสนุกสนานอย่างที่เขาเป็น เพราะเขารู้ว่าการที่เรา enjoy หรือเรา relax หรือเราสนุกสนานน่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เออ มันควรที่จะเป็นแบบนี้นะ เออ ในบางมุมหรือบาง part อะถ้าเรา relax หรือเรา enjoy สนุกสนานใช่ไหม เราก็จะมีสติและปัญญาในการทำงานหรือการดำเนินชีวิต เราก็จะไม่เร่งรีบ หรือการแข่งขันมันก็จริง ถ้าเรา happy เมื่อไรอะไรแบบเนี้ย คุณเขาอยากให้คุณ happy อยากให้คุณมีรอยยิ้มเหมือนเดิม เพราะคุณเป็นคนสดใสค่ะ รอยยิ้มของคุณมันมีความหมายกับชีวิตเขา เขาคิดว่าคุณอ่ะเป็นทุกอย่างในชีวิตเขานั่นแหละ เขาเป็นห่วงคุณ ไม่ใช่เป็นที่มาสิ่งที่เขาต้องการ คือเขาเป็นห่วง เขาอยากให้คุณแบบพ้นทุกข์เขาบอกเขาเห็นคุณมีความทุกข์เขาก็มีความทุกข์ไปด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนใส่ใจและสนใจเหมือนที่คุณเป็นแหละค่ะ สนใจดูแลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความสดใสของคุณน่ารักอะกลับคืนมาได้แล้วอะไรแบบนี้มีอะไรบอกเขาเขาก็ยังอยู่ตรงนี้นะเขาไม่ได้ไปไหนค่ะ เขาก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ Wheel of Fortune เป็นบ้านหลังหนึ่งให้คุณเป็นความอบอุ่นให้กับคุณ เป็นสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยเป็น Family เห็นไหมนะคะ ยังไงเขาก็ไม่ไปไหนค่ะ เขาต้องการคุณเพียงแค่คนเดียวนะคะ สิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการคุณเขาอยากให้คุณดูแลสุขภาพดูแล คืออย่าไปเครียดมัน เพราะคนเราไม่จำเป็นต้องเครียดเยอะนะคะ ต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีความสุขดีที่สุดค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีรอยยิ้มนะคะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไปกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ love you ทุกท่านค่ะ